สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พ้อกันกับแมวเหมียวอีกแล้วเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีแฮง กะสิพาหมู่เจ้ามาหาเลาะเก็บเห็ด เห็ดแบบนี้กินบ่ได้ประดับได้ อยู่ได้เป็นปี 2 ปี 3 ปี 4 ปี เห็นเพื่อนๆเก็บเห็ดแล้วสะออนนำ ฉันกะสิได้อยู่แต่นำร้านต้นไม้แบบนี้ล่ะ เข้ามาในร้านแล้วจักแม่จักลูกตื่นเต้นกัน เห็นดอกไม้สวยๆงามๆ ทางพ่อบ้านก็ยืนรอตาเหลือกตาซนว่ามื้อใดสูสิแล้ว เบิ่งแต่ต้นไม้อยู่นั่นล่ะ ขึ้นชื่อว่าคนมักปลูก เห็นต้นไม้สวยๆงามๆ ฮอดบ่อยากย่าง อยากย่างถ่ายรูปวนไปวนมา เข้ามาในร้านแล้วก็สะออนกับเตาปิ้งย่างบาร์บีคิว ราคาหลัก 500 600 700 800 900 1,000 พี่น้อง แพงแฮง พอเข้ามาในร้านแล้วฉันก็ตรงไปหาเมล็ดพันธุ์ทันที เพราะว่าฉันเป็นคนมักปลูก เห็นแล้วแม่นบ่ได้ซื้อก็ชื่นใจ จุดประสงค์มื้อนี้ว่าสิมาซื้ออาหารกระต่าย เบิ่งดูว่าฉันสิได้หยังแหน่ทุกคน พ่อบ้านบอกว่าถ้ามาซื้ออาหารกระต่ายห้ามซื้อแนวอื่นเด้อ พอเว้าจบฉันก็ได้ของติดมือแล้วทุกคนค่ะ ฉันก็เริ่มเล่นแล้ว พ่อบ้านบอกว่าบ่แม่นไปรบเด้ ขึ้นชื่อว่าติดรถมาเฉยๆ บ่มีอยู่จริง ย่างมาสักพักก็พ้อสิ่งที่ต้องการ ก็คือที่โรยกรงกระต่าย ทุกครั้งสิซื้อแพ็คน้อยๆ ฉันว่าขี้คร้านมาดู เพราะอันนี้มันก็ประหยัด ยัดไปเลย 20 กิโลเต็มๆ พ่อบ้านบอกว่าสิเอาไปหยังคักหยังแหน่ แต่กระต่ายมีตัวเดียว ของอยู่นี่ถ้าซื้อถุงใหญ่ยิ่งประหยัดยิ่งเพิ่มปริมาณเด้ทุกคน อาหารกระต่ายเยอะแยะมากมาย ฉันก็เที่ยวจับเที่ยวบาย พ่อบ้านว่าบ่ต้องซื้อเด้อ พอได้ที่รองกรงกระต่ายแล้ว ฉันก็สิมาเอาอาหาร อาหารมื้อนี้ก็สิจัดกระสอบใหญ่เต็มๆคือกัน ปกติสิใช้ไซส์น้อยค่ะทุกคนค่ะ ฉันขี้คร้านไปหาซื้อดู หันไปหันมา ฉันก็ไปพ้อกรงกระต่ายที่เอาไว้ข้างนอก ฉันก็อยากได้มาโดนแล้วล่ะ แต่บ่มีเงิน พ่อบ้านบอกว่าเบิ่งๆไว้ก่อน ลูบๆคลำๆไว้ก่อน มีเงินแล้วก็ค่อยมาจัด ถ้าตอนนี้บ่ทันมีเงินอดใจไว้ก่อน
ด้วยความที่ฉันเป็นคนมักถ่ายวิดีโอ ฉันก็อยากเก็บรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างมาให้หมู่เจ้าได้เบิ่ง อาหารหมาส่ำอาหารคนพี่น้อง เลี้ยงหมาส่ำเลี้ยงเด็กน้อยผู้หนึ่ง ทนบ่ได้บ่ไหวอีหลี ฉันก็เลยย่างออกมาด้านนอกมาเบิ่งผักสลัด เพราะว่าฉันบ่มีผักสลัดกินเลย
ส่วนด้านนอกก็สิมีเหลือแค่สลัดกับดอกไม้นิดๆหน่อยๆ มันเบิดฤดูกาลที่จะเพาะปลูกแล้วทุกคนค่ะ อันนี้ก็สิเป็นโซนที่หลงเหลือไว้ ฉันก็อดบ่ได้ที่สิหยิบสลัดไป ปีนี้บ่มีสลัดไว้กินเลยทุกคน หอยทากกินเบิด ปีนี้ก็เลยว่าสิปลูกบนกระถาง เพื่อที่หอยทากสิไต่ขึ้น
เลือกผักสลัดที่ถูกใจแล้ว ตาฉันก็เหลือบเห็นศาลพระภูมิบ่หมู่เจ้า คืองามแท้
หมู่เจ้าว่าศาลพระภูมิฝรั่งงามบ่ เป็นตาเอาไปตั้งหลังบ้านดีเนาะ ฉันนี่สะออนความงาม เขาคือตกแต่งได้ละเอียดละออประณีตแบบไทย ก็บ่สไตล์ไทยดอก สไตล์ฝรั่งนั่นล่ะ
อันนี้ก็สิเป็นกองฟืนจ้ะทุกคน มีขายเป็นถุงเป็นห่อ ถือว่าแพงอยู่เด้อ ช่วงนี้ถ่านก็สิขาดตลาดจักหน่อย ฉันว่าสิย่างบาร์บีคิวให้ลูกก็คือซื้อถ่านบ่ได้ งวดนี้ก็สิอดไปคือเก่า สงสัยสิได้กระทะไฟฟ้าย่างเอาพี่น้อง อันนี้เป็นพวกเปลือกสนเปลือกไม้ที่เพิ่นไว้ขาย ไว้เทประดับตกแต่งสวน แพงคือหยังเด้ทุกคน ถุงหนึ่งก็บ่แม่นน้อยเงิน ฉันได้แต่เบิ่ง ฉันอยากมีสวนใหญ่ๆ เห็นเพิ่นปลูกผักปลูกหญ้า ฉันก็อยากปลูกคือเขา อิจฉาล่ะเด้อพวกมีสวน อันนี้ผักสลัดก็สิมีส่ำนี้ อ้อเยาะแอะแยะ ผักอย่างอื่นก็บ่มี